สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้า วันหรรษาสัปดาห์ที่ สามสิบห้า หน่วยของเล่นของใช้ ชั้นอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับของเล่นและของใช้ค่ะ เด็กๆคงจะคุ้นเคยกับของเล่นกันพอสมควรแล้ว เพราะว่าเด็กๆมีของเล่นอยู่ที่บ้านมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของเล่นของใช้เพิ่มเติมค่ะ ว่าของเล่นของใช้ที่มีหลากหลายชนิดนั้น จะต้องใช้งานอย่างไรให้ถูกต้อง เด็กๆจะต้องรู้จักการดูแลรักษาและจัดเก็บของเล่นของใช้ให้ถูกวิธี เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ หนึ่ง ของเล่นสำหรับเด็ก สอง ของใช้ในชีวิตประจำวัน สาม เครื่องมือช่างและเครื่องมือการเกษตร สี่ ข้อควรระมัดระวังในการใช้งาน ห้า การดูแลรักษาของเล่นและของใช้ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับของเล่นของใช้ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือเพลงของเล่นแสนสนุกค่ะ มาค่ะเด็กๆ มาฟังด้วยกัน พร้อมหรือยังคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Super Jojo! ของเล่น สนุก ของเล่น สนุก ผมชอบเล่นกับ บ้านลูกเล็กๆลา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 ของเล่น สนุก ของเล่น สนุก ฉันชอบเล่นกับ ตัวต่อตัวเล็ก ลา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 
ของเล่น สนุก ของเล่น สนุก ฉันชอบเล่นกับ รถไฟคันเล็ก ลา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 
ของเล่นของเล่นของเล่นมากมายของเล่นมากมายเก็บให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยมาเก็บกับฉันมาเก็บกับฉันเฮ้เจ้าของเล่นเฮ้เจ้าของเล่นกล่องเก็บอยู่ไหนกล่องเก็บ อยู่ไหน มาเก็บให้เรียบร้อย
มาเก็บให้เรียบร้อยของเล่น
ของเล่น
ของเล่นมากมาย
ของเล่นมากมาย
เก็บให้เรียบร้อย
เก็บให้เรียบร้อย
มาเก็บกับฉัน
มาเก็บกับฉัน
เฮ้เจ้าของเล่น
เฮ้เจ้าของเล่น
เก็บเสร็จแล้ว
เก็บเสร็จแล้ว
ความสะอาด
เราช่วยกันเก็บ
เราช่วยกันเก็บ
ของเล่นทั้งหมด
ของเล่นทั้งหมด และถึงเวลา เล่นกระดานเลื่อน
สนุกมากเลย
หลังจากเด็กๆได้ฟังเพลงของเล่นแสนสนุกไปแล้ว เรามารู้จักความหมายของคำว่าของเล่นกันค่ะ ของเล่นหมายถึงสิ่งของหรือวัสดุอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้เด็กๆใช้เล่นค่ะ ให้เล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กทุกช่วงวัยค่ะ เพื่อพัฒนาความคิดจินตนาการและทักษะต่างๆค่ะ ของเล่นมีด้วยกันหลากหลายประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือของเล่นที่ไม่ใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เป็นของเล่นที่เล่นโดยการหยิบ จับ ต่อ และติดค่ะ อย่างเช่น ตุ๊กตา ที่เด็กๆจะใช้เล่นในการกอด และสัมผัสความนุ่มนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นชุดของเล่นที่เด็กๆจะได้แสดงบทบาทสมมุติ เช่น ชุดเครื่องครัว ชุดของเล่นบทบาทสมมุติคุณหมอ ส่วนนี้ค่ะ ก็คือไม้บล็อกและลูกบอลค่ะ เป็นของเล่นที่เด็กสามารถหยิบจับต่อเติมนะคะ ให้กลายเป็นรูปทรงรูปร่างที่หลากหลายค่ะ ส่วนลูกบอลเป็นของเล่นที่เด็กๆจะได้พัฒนากล้ามเนื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ แขนขา หรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ก็คือนิ้วมือของเรานั่นเองค่ะ ให้แข็งแรง ส่วนนี้นะคะ ก็คือของเล่นที่เป็นเกมแบบต่างๆ เกมเศรษฐี เกมยิงลูกบอล หรือว่าเกมเรียงลำดับเหรียญค่ะ แล้วก็เกมที่เป็นปุ่มกดแบบนี้นะคะ คุณครูเห็นหลายๆคนมีของเล่นแบบนี้ ต้องสนุกมากๆแน่ๆใช่ไหมคะ เพราะว่ามีกันทุกคนเลย ของเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือตัวต่อค่ะ ก็คือตัวต่อพลาสติก หรืออีกแบบนะคะก็คือเกมโดมิโนค่ะ เป็นตัวต่อจำนวนที่เหมือนกันค่ะ เรามาดูของเล่นอีกประเภทหนึ่งค่ะ ก็คือของเล่นที่เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หมายถึงของเล่นที่ใช้ไฟฟ้าหรือใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ค่ะ เพื่อต้องการให้เกิดเสียงหรือมีไฟฟ้า แล้วก็เคลื่อนไหวได้ค่ะ เช่น รถบังคับที่จะต้องใช้ถ่านนะคะ ในการใส่ในอุปกรณ์บังคับ และก็บังคับให้รถวิ่งไปข้างหน้าได้เลยค่ะ หรือเป็นเกมตกปลาค่ะ พอเราใส่ถ่านปลาก็จะหมุนไปรอบๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใช้เบ็ดในการตกปลาค่ะ ส่วนอีกอย่างก็คือคทาไฟฟ้าค่ะแบบนี้ เด็กๆใส่ถ่านไป คทาก็จะมีแสงหรือมีไฟออกมาแบบนี้เกิดความสวยงามนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาจำลองของสัตว์ค่ะ ถ้าเราใส่ถ่านเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้สัตว์เหล่านี้เดินเคลื่อนไหวหรือส่งเสียงได้ค่ะ ของเล่นอีกอย่างนะคะ ก็คือของเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ ของเล่นพื้นบ้านส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติค่ะ เช่น ไม้ไผ่ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าวนะคะ อย่างชิ้นแรกนะคะก็คือคอปเตอร์ไม้ไผ่ ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็ปั่นแบบนี้ แล้วก็คอปเตอร์ก็จะลอยอยู่ในอากาศค่ะ อีกอย่างก็คือ อ่า ที่เป่าเสียงนกค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าจะมีไม้ด้ามเล็กๆที่ใช้ดึงเข้าดึงออกทำให้เกิดเสียงค่ะ แล้วก็นาฬิกาค่ะ เป็นนาฬิกาที่ทำมาจากใบมะพร้าวค่ะ อีกอย่างก็คือกบไม้ค่ะ เราใช้ไม้ด้ามนี้นะคะ ขูดรูดไปที่หลังกบค่ะ ก็จะมีเสียงนะคะ ร้องคล้ายๆกับเสียงของกบเลยค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือปืนกล้านกล้วยค่ะ ส่วนนี้ก็คือกะลามะพร้าวค่ะ เอามามัดใส่เชือก แล้วก็เล่นเป็นการเดินกะลาค่ะ ใช้เท้าเหยียบบนกะลาทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็เดินไปแบบนี้ค่ะ สนุกสนานดีนะคะ อีกอย่างค่ะก็คือม้าก้านกล้วยค่ะ ใช้ก้านของกล้วยมาใช้มีดตัดนะคะ ทำเป็นหูสองข้างแบบนี้ แล้วก็เด็กๆสามารถเล่นบทบาทสมมุติในการขี่ม้าก้านกล้วยค่ะ เป็นการเล่นบทบาทสมมุติให้เหมือนขี่ม้าค่ะ เด็กๆก็จะขี่ม้าก้านกล้วยเล่นกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่อย่างสนุกสนานได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามารู้จักของใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ของใช้หมายถึงสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้ประโยชน์และช่วยในการทำงานให้มีความสะดวกสบาย รวดเร็ว แล้วทำงานได้เสร็จเร็วมากขึ้นค่ะ โดยของใช้มีหลากหลายประเภท อันดับแรกค่ะ เรามารู้จักของใช้ภายในบ้านกันก่อนนะคะ คุ้นๆไหมคะ เด็กๆรู้จักของใช้กันหลายอย่างไหม มาดูกันเลยค่ะ ของใช้ภายในบ้านก็จะแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะคะ ทั้งของใช้ในครัว ของใช้ในห้องน้ำ ของใช้ในห้องนอน ของใช้ในห้องนั่งเล่น เรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรก นี่ก็คือโทรทัศน์ค่ะ เอาไว้ดูข่าวสาร รายงานต่างๆ หรือว่าเด็กๆใช้ดูการ์ตูนเมื่อกลับจากโรงเรียนก็ได้นะคะ เป็นของใช้ที่อยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งนี้ก็คือตู้เย็นค่ะ เป็นของใช้ที่เรานำอาหาร น้ำ หรือไอศกรีม ใส่ตู้เย็นไว้เพื่อเก็บความเย็น และรักษาความสดใหม่ของอาหารไว้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือพัดลมค่ะ เป็นของใช้ที่ให้ความเย็นสบาย ช่วยระบายอากาศ ระบายความร้อนค่ะ ถัดมาก็คือหม้อหุงข้าวค่ะ เป็นของใช้ในครัว และมีกันทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เตารีด มีไว้สำหรับรีดผ้าให้เรียบค่ะ รีดชุดเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียน หรือชุดที่ใส่สำหรับไปเที่ยวนะคะ ต่อมาค่ะก็คือเครื่องซักผ้าค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับซักผ้าค่ะ เป็นการประหยัดแรง ประหยัดน้ำนะคะ ทำให้ผ้าสะอาด โดยเราไม่ต้องซักมือเลยค่ะ เพียงนำผ้าใส่ กดปุ่ม แล้วก็รอเลยค่ะ เมื่อซักเสร็จแล้ว เราก็แค่นำผ้าออกมา แล้วก็นำไปตากเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนแรงเราได้เยอะเลย ต่อมาค่ะ โต๊ะ เอาไว้สำหรับวางสิ่งของหรือวางอาหารไว้รับประทาน ส่วนนี้คือกระทะค่ะ เอาไว้สำหรับประกอบอาหารประเภทผัดหรือทอดค่ะ อีกอย่างก็คือตะหลิวค่ะ เป็นของที่ใช้คู่กันกับกระทะนะคะ เอาไว้สำหรับคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ และนี่คือจานชามค่ะ เป็นของใช้ที่เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆทราบไหมคะ เอาไว้ใส่อาหารนั่นเองค่ะ เมื่อมีจานชามช้อน ก็ต้องตามมาเลยค่ะ ช้อนเอาไว้สำหรับตักอาหารรับประทาน ตักอาหารใส่ปาก หรือช้อนเป็นช้อนกลางค่ะ ตักอาหารมาใส่จานตัวเองค่ะ ของใช้อีกอย่างนะคะก็คือไม้กวาด เอาไว้ทำความสะอาดบ้าน กวาดฝุ่น กวาดพื้นนะคะ สุดท้ายก็คือไม้ถูพื้นค่ะ เอาไว้สำหรับชุบน้ำนะคะ แล้วก็ถูพื้นให้สะอาดเพิ่มมากขึ้น นอกจากกวาดแล้วเรายังต้องถูพื้นด้วยนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักของใช้ในบ้านไปแล้ว ต่อมาเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรไปชมกันต่อเลยค่ะ ของใช้ภายในห้องเรียนก็คือสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ มีมากมายหลายชนิด แต่คุณครูจะยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือกระดานค่ะ เอาไว้สำหรับเขียนข้อความหรือวาดภาพค่ะ ในการเรียนการสอนของคุณครู คุณครูอนุญาตให้เด็กๆนะคะ วาดภาพในกระดานได้ แต่ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ และเมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราก็จะต้องลบกระดานให้สะอาดด้วยค่ะ และของใช้อีกอย่างที่เด็กจะต้องใช้ก็คือโต๊ะนักเรียนค่ะ เอาไว้สำหรับวางหนังสือ และวางอุปกรณ์การเรียนต่างๆ มีโต๊ะและเก้าอี้สำหรับเด็กๆนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือสมุดและหนังสือค่ะ มีไว้สำหรับให้เด็กๆได้อ่านค้นคว้าหาความรู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรือหนังสือนิทานนะคะ อีกอย่างก็คือดินสอ ดินสอเป็นของใช้เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เขียนนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นยางลบใช่ไหมคะ เมื่อเราเขียนผิดเราก็ใช้ยางลบลบค่ะ คราวนี้ถึงเวลาที่เราต้องมาเรียนรู้อุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างบ้างค่ะ ของใช้ของช่างนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าค้อนค่ะ เอาไว้สำหรับตอกตะปูค่ะ และนี่ก็คือไขควงค่ะ เอาไว้สำหรับขันน็อตให้แน่น คลายน็อตออกค่ะ ส่วนแบบนี้แหลมๆ มีหยักแบบนี้เรียกว่าเลื่อยค่ะ เอาไว้สำหรับตัดไม้ค่ะ ส่วนนี้เป็นสว่านค่ะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ และสิ่งนี้เรียกว่าตลับเมตรค่ะ เอาไว้สำหรับวัดความยาวค่ะ เครื่องมือการเกษตร เครื่องมือการเกษตรก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรงในการทำงานสวนค่ะ ทำให้เกิดความสะดวกสบาย ทำงานง่ายขึ้นค่ะ อุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าบัวรดน้ำค่ะ บัวรดน้ำก็จะสามารถใส่น้ำได้เยอะ และเราก็นำไปรดน้ำในแปลงผักหรือว่าในกระถางได้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือช้อนพรวนดินค่ะ มีไว้สำหรับตักดินนะคะ เวลาเด็กๆตักดินใส่กระถางจะได้ไม่หกเลอะเทอะค่ะ ส่วนนี้ก็คือส้อมพรวนดินค่ะ ดินถ้าแน่นเกินไป รากของต้นไม้ก็จะไม่สามารถดูดหาอาหารได้ เราจึงต้องใช้ส้อมพรวนดินในการพรวนดินให้เกิดความร่วนซุยค่ะ ส่วนนี้ก็คือเสียมค่ะ มีไว้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ และถ้าหลุมต้องการขนาดใหญ่ เราก็จะใช้จอบนะคะ ขุดให้หลุมมีขนาดใหญ่ขึ้นสำหรับปลูกต้นไม้ค่ะ ข้อควรระมัดระวังในการใช้ของเล่นของใช้ค่ะ ของเล่นบางชนิดนะคะ เด็กๆควรจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่ามีความรุนแรงหรือเสียงดังเกินไป ไม่ว่าจะเป็นปืนอัดลม หรือธนูที่มีแรงอัด ถ้าเผื่อเด็กๆเล่นแรงไปนะคะ อาจจะไปโดนลูกตาทำให้ตาบอดได้ค่ะ ของเล่นบางชนิดอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมความรุนแรง เด็กๆอาจจะซึมซับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไปนะคะ เป็นของเล่นที่เด็กๆไม่ควรเล่นเลยค่ะ อีกอย่างที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังก็คือ ลูกปัดแม่เหล็ก ลูกแก้วหรือเมล็ดพืชเล็กๆ ของเล่นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าด้วยขนาดที่เล็ก เด็กๆอาจจะเผลอกลืนลงไปในท้อง หรือเผลอเอาใส่รูหูรูจมูกค่ะ อาจจะทำให้เด็กๆสำลัก แล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างมากค่ะ อีกอย่างคือของเล่นที่มีเชือกอาจจะรัดคอเด็กๆได้ค่ะ รวมถึงสลาม อาจจะมีสารพิษตกค้างในร่างกายนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังในการเล่นค่ะ และอีกอย่างที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังอย่างมาก ก็คือของมีคมและวัตถุไวไฟ รวมทั้งของที่มีสารพิษต่างๆนะคะ เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงไม่ไปสัมผัสหรือจับนะคะ หากเด็กๆจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ ไม่ควรหยิบมาเล่นเองนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆเลย การดูแลรักษาของเล่นและของใช้ เรามาดูเรื่องของเล่นกันก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ควรจะเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย มีกล่องก็นำไปใส่กล่อง มีลิ้นชักก็เปิดลิ้นชักแล้วก็นำของเล่นไปเรียงไว้ให้สวยงาม จะได้หยิบจับในครั้งต่อไปได้อย่างสะดวกนะคะ หรือเก็บเข้าชั้นนะคะ ส่วนของใช้เด็กๆก็ควรจะทำความสะอาดของใช้ทุกครั้งหลังจากใช้งานแล้ว เก็บของใช้ให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะได้หยิบใช้ได้ง่ายในครั้งต่อไปนะคะ เรียงลำดับขนาด หรือว่าเรียงตามช่องต่างๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เรียงของใช้ของเราอาจจะหล่นนะคะ เกิดความเสียหายได้ค่ะ รวมถึงการดูแลเก็บรักษาของมีคมและสารเคมีให้อยู่ในที่ห่างพ้นจากมือเด็กค่ะ เพราะว่าบางครั้งเด็กๆอาจจะเผลอไปหยิบจับเอามากิน อาจทำให้เกิดอาการปวดท้องหรือแพ้อย่างรุนแรงนะคะ ส่วนมีดเด็กๆก็ไม่ควรจะไปหยิบจับค่ะ เพราะว่าอาจจะบาดมือเราได้นะคะ หลังจากเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับของเล่นของใช้ไปแล้วนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ อันดับแรกเด็กๆฝึกท่องตามคุณครูก่อนนะคะ คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้อง เก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า วันหรรษา สัปดาห์ที่ สามสิบห้า หน่วยของเล่นของใช้ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้อย่างมากมายเลยใช่ไหมคะ ของเล่นหรือของใช้อาจจะปลอดภัยหรืออันตราย ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ที่ถูกต้องถูกวิธี เพื่อที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเล่นของเล่นหรือการใช้ของใช้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ